โอเค สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับจริงๆเราเรียนจบเรื่องการหารากของสมการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวิธีการ แบบเปิดนะครับกก็คือเรื่องของวิธี Newton-Raphson ทั้ง สมการหนึ่งแล้วก็สองสมการนะครับในวันนี้เนี่ยโดยปกติก็จะเป็นการขึ้นบทใหม่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเรียนเรื่องของ เรื่องต่อๆไปนะครับ แต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยผมผมปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนสักนิดหนึ่งนะครับ โดยที่จะให้โจทย์ประยุกต์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ลองเอาความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ยทดลองเอามาเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะลองทำงานทางวิศวกรรมจริงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมพบว่าเราเรียนเนื้อหาแน่นมากเลยทำให้เหมือนกับเราไม่มีช่วงเวลาในการพักหายใจในการเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ซึมซับความรู้ที่เรียน พอไปทำโปรเจกต์ก็พบว่าก็ลืมเพราะเราไม่รู้ว่าเนื้อหาทฤษฎีที่เรียนอย่างอัดแน่นเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็บวกกับความคาดหวังที่ผมให้นักเรียน ลองพูดมาเนี่ยหลายๆคนก็คืออยากเรียนได้ความรู้ก็จริง แต่สำคัญมากกว่าก็คือ เรียนแล้วรู้ว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะ เปลี่ยนเนื้อหาสักนิดหนึ่งนะครับ โดยที่ ยอมเสียเวลา แทนที่จะขึ้นเรื่องใหม่เลย เรียนเนื้อหาให้จบเนี่ย ใช้เวลานี้นะครับในการที่จะให้นักเรียนได้ลองทำเป็นคล้ายๆมินิโปรเจกต์โปรเจกต์เล็กๆ หรือจะเรียกว่าการบ้านหรือแบบฝึกหัดก็ได้นะครับ โดยที่อ้างอิงจากเรื่องของการใช้งานทางวิศวกรรมจริงๆนะครับ ซึ่งผมถนัดก็คือเรื่องของการทำการออกแบบแขนกลนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ โดยโดยที่เอาความรู้รากของสมการมาใช้นะครับ ในการที่จะหาว่าปลายแขนหุ่นยนต์จะเคลื่อนที่ไปหยิบของได้ถูกได้ยังไงเนี่ย มันจะต้องคำนวณใช่ไหมครับว่ามุมของแขนจะต้องเป็นมุมกี่องศานะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้เรื่องการหารากสมการเนี่ยมาช่วยในการ คำนวณได้ว่า มุมของแขนจะเป็นกี่องศานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาความรู้ที่ได้เรียนมาในวิธีการ ทางทฤษฎีเนี่ยเอามาใช้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือเขียนโปรแกรมแก้โจทย์ได้เนี่ยผมจะต้องอธิบายภาค ทฤษฎีหลักการของแขนกลสักเล็กน้อยนะครับ จะพยายามให้ใช้เวลาไม่นานเพื่อให้เราได้ ใช้เวลาส่วนใหญ่ครับในการเขียนโปรแกรม MATLAB แล้วก็เอาสามารถที่จะได้ ได้ลองฝึกหัดการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ได้ลอง ทดสอบดูว่าหลักการใช้ยังไง โอเคอ่ะไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้เริ่มต้นโจทย์วันนี้นะครับที่ผมจะอธิบายก็คือ เราจะมีแขนกล ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นสองลิงก์ สองแขนแบบนี้นะครับสองแขนอาจจะยาวไม่เท่ากันนะครับโดยที่ตำแหน่งของปลายแขนตัวนี้เนี่ยก็คือตำแหน่งของจุดที่ เราต้องการที่จะให้มันเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งต้องการนะครับเราเรียกตำแหน่งนี้ว่า x y นะครับซึ่งโดย x y เนี่ยก็จะนิยามจาก ศูนย์ ศูนย์ ก็คือจุด ตั้งต้น ฐานของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับอันนี้คือ x อันนี้คือ y นะครับ หุ่นยนต์อันนี้เนี่ยมีแค่สองจอยนะครับจอยก็คืออันนี้นะครับผมเราเรียกว่าจอยที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าจอยที่สอง มีสองจอยนะครับหรือขยับได้แค่สองแกนเราเรียกหุ่นยนต์นี้ว่าหุ่นยนต์สองแกนก็ได้นะครับแล้วก็มันเคลื่อนที่ได้เฉพาะแนว x y เพราะนั้นชื่อนี้ที่นิยมเรียกเนี่ยเราจะเรียกอันนี้ว่าเป็น two link planar นะครับ two link ก็เพราะว่าหุ่นยนต์นี้มีสอง link สองเอ่อ link หรือแขนเนี่ยตรงนี้เรียกว่า link หนึ่งซึ่งให้เป็นความยาว แอล หนึ่ง นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น link สองซึ่งให้ผมให้เป็นความยาว แอล สอง นะครับ ทีนี้ หุ่นยนต์ที่มีสองจอยก็มีเวลาที่เราสั่งให้มันเคลื่อนที่เนี่ยเราก็สั่งได้สองอย่างนะครับก็คือมุมของจอยหนึ่งแล้วก็มุมของจอยสองนะครับซึ่งเราเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับเราเรียกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ว่ามีสอง degree of freedom ก็คือมีองศาการอิสระ ในหรือว่าสองจอยนั่นเองนะครับ นะครับแต่ชื่อนิยมเรียกปกติเขาถามกันว่าหุ่นยนต์นี้มีกี่ degree of freedom มันขยับได้สองจอยเราก็เรียกว่ามีสอง degree of freedom นะครับเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับ จอยแรกนะครับ ที่ขยับได้เนี่ย จอยแรกที่ขยับได้นะครับเราจะตั้งชื่อชื่อเรียกของมุมนะครับว่าเป็นมุมเทตานะครับชื่อนี้นะครับ มุมนี้ นักจะเรียกผิดกันนะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับตัวนี้อ่านออกเสียงว่า สะกดว่า theta T H E T A นะครับผมได้ยินเสียงคนส่วนใหญ่ชอบอ่านออกเสียงเป็นเซตานะครับเซตาจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับลองไป search หาใน Google ดูก็ได้สำหรับตัวนี้นะครับเราใช้บ่อยแทนมุมเนี่ยออกเสียงเทตาซึ่งผมคิดว่าออกเสียงเป็นทอทหารจะใกล้เคียง กับตัวตัวสะกด ที เอช มากกว่านะครับอย่าออกเสียงผิดนะครับ ต่อมานะครับจอยที่สองนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวแปรตัวหนึ่งชื่อตัวแปรว่า phi ละกันนะครับตัวแปร นี้ออกเสียงว่า phi P H I นะครับออกเสียงเป็น for fun phi นะครับ สองสองมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่สามารถที่จะเราสั่งงานมันได้นะครับ ซึ่งโดยทั่วในเวลาใช้งานจริงก็คือมอเตอร์นั่นแหละนะครับ เราสั่งให้มอเตอร์เคลื่อนที่เป็นมุมกี่องศา เพื่อเป้าหมายก็คือเราอยากได้ x y ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้สมการที่ใช้ในการคำนวณนะครับถ้าเราอยากได้ x y นะครับจากการคำนวณมุม theta กับ phi ให้มุม theta กับ phi คำนวณหา x y เราเรียกการคำนวณอันนี้นะครับว่า forward kinematics นะครับซึ่งเป็นบทแรกๆเลยของการเรียน robotic นะครับก็จะต้องทำ forward kinematic ก็คือเปลี่ยนจาก joint ให้กลายเป็นตำแหน่ง x y ของปลายแขน ซึ่งปลายแขนตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่า end effector นะครับเป็นศัพท์เทคนิคของแขนกลนะครับ เราก็เรียนรู้ศัพท์ไปด้วยเลยในตัวนะครับ forward kinematic นะครับ เวลาที่เราคำนวณนะครับเราก็สิ่งที่เราต้องการก็คือให้มุม theta กับ phi นะครับคำนวณหาลูกศรก็แปลว่าเราจะเราจะคำนวณหานะครับ x แล้วก็ y นะครับซึ่งถ้าให้ theta กับ phi แล้วคำนวณหา x กับ y เนี่ยเราก็สามารถที่จะ <coughs> คำนวณได้ไม่ยากจากรูปนี้นะครับ โดยที่ค่า x นะครับก็จะเท่ากับค่า แอล หนึ่ง แต่ cos นะครับ cosine cos theta นะครับแล้วก็บวกด้วย แอล สอง แตกเข้าแกน x นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมุมตรงมุมตรงนี้คือ phi ใช่ไหมครับ แต่มุมตรงนี้ก็คือมุม theta นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น แอล สอง cos theta บวกด้วย phi แบบนี้นะครับ ต่อมา y เท่ากับ แอล หนึ่ง แตกมุม sin เข้าแกน y ใช่ไหมครับ theta บวกด้วย แอล สอง sin theta บวกด้วย phi นะครับ ก็จะเป็นสองสมการแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าให้ theta ให้ phi มาเนี่ยใช้เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์ก็คำนวณ x y ได้ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้น forward kinematic เนี่ยง่ายนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเขียนโปรแกรมนะครับผมให้โจทย์เขียนโปรแกรมก็คือแทนที่เราจะเรียกเป็น input เป็น theta phi output เป็น x y เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ ผมจะตั้งชื่อใหม่นะครับ ผมก็จะให้ กำหนดให้ตัวแปรชื่อว่า q นะครับ ก็คือ q เนี่ยจะแทน joint นะครับ ซึ่งเรามีมุม สอง มุม สอง joint นะครับ ก็คือ theta แล้วก็ phi นะครับ อีกอันเขียนด้วยแทนด้วยเวกเตอร์ขนาดสองคูณหนึ่งนะครับ ผมเขียนโน้ตให้ว่าเป็นเวกเตอร์ขนาดสองคูณหนึ่งนะครับ ตัวแปร p p ก็คือตำแหน่ง x y เป็นมุมของ Cartesian นะครับ ก็จะมีค่า สอง ตัวเหมือนกัน ก็คือเป็น x แล้วก็ y นะครับสองคูณหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเขียนค่าฟังก์ชัน forward kinematic forward kinematic คือแปลงจาก ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันใน MATLAB นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น forward kinematic fwd kin แบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บด้วย q นะครับ หมายความว่าฟังก์ชันนี้ให้ q หรือให้มุมจอยหา p ออกมาได้นะครับ อันนี้คือโปรแกรม MATLAB ที่เดี๋ยวเราจะไปเขียนโปรแกรมนะครับ เราเขียนฟังก์ชันนี้ออกมานะครับ ทีนี้ตรงกันข้ามนะครับก็คือ inverse kinematic อีกไม่นานนะครับ จบ inverse kinematic ก็จะไปลงมือเขียนโปรแกรมได้นะครับ เรามาเรียน inverse kinematic กันนิดนึง inverse kinematic ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ forward kinematic นะครับ เพราะฉะนั้นจาก forward kinematic ให้ phi หา xy ให้มุมหา xy นะครับ เพราะฉะนั้น inverse kinematic เนี่ยก็จะให้ xy แล้วจากนั้นก็จะหามุม theta กับ phi แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรม MATLAB นะครับ เราก็จะเขียนโปรแกรม MATLAB เพื่อที่จะหา Q นะครับ ผมจะตั้งชื่อฟังก์ชันเช่นกันก็คือเป็น inverse kinematic เขียนตัวย่อนะครับ แล้วก็ใช้เป็นค่า p แบบนี้นะครับ ให้ p หามุม q นะครับ แต่ดูสมการสิครับ สมการของอที่เราหามุมเนี่ย ถ้าให้ x y ใส่ x y ลงไป หาคำตอบ theta หายากไหมครับ หายากอยู่นะครับ เราเราไม่สามารถที่จะหาค่า theta กับ phi ได้โดยการแก้สมการ สอง สมการนี้ได้ง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ x y เป็นเลขแล้วเนี่ย สมการที่อยู่ในกรอบก็หาได้โดยใช้วิธีการเกาส์ไม่ใช่เกาส์ขออภัย Newton-Raphson นะครับที่เราได้เรียนในในครั้งที่แล้วนะครับ ในการที่จะทำ Newton-Raphson นะครับ เราก็จะต้องดึงสมการ สอง สมการนั้นออกออกอมาเขียนให้เป็นรูปของฟังก์ชันที่ที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการแก้สมการ ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับก็คือจากสมการที่ เมื่อกี้นะครับผมจะเขียนว่าวิธี Newton-Raphson ในการ หา เทตากับฟีนะครับจากสมการด้านบนเราจะหาเทตากับฟีนะครับเพราะฉะนั้น ที่เราเคยเรียนไปก็คือ ถ้าจะตั้งหาเทตากับฟี Newton-Raphson เราก็จะต้องกำหนด เอฟ หนึ่ง นะครับซึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ยตัวแปรของเราก็คือเทตากับฟีนะครับเป็นตัวแปรสองตัวที่เราจะใช้ในการหาผมเขียนเทตากับฟีเพราะผมไม่อยากให้สับสนกับ xy ตอนนี้ xy คือค่าคงที่นะครับได้เรามี xy มาให้ จากนั้น เราก็จะเราก็จะเขียนว่าจากสมการแรกนะครับก็คือ แอล หนึ่ง cos theta บวกด้วย สมการที่สองคือ แอล สอง cos theta บวกด้วย phi นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ลบด้วย x นะครับแล้วจับเท่ากับศูนย์นะครับอันนี้ก็คือสมการของ Newton-Raphson สมการที่หนึ่งนะครับสมการที่สองนะครับก็คือ เอฟ สอง theta phi นะครับก็จะเท่ากับ แอล หนึ่ง sin theta จากสมการด้านบนเห็นไหมครับ แอล หนึ่ง sin theta แอล สอง sin theta บวก phi แบบนี้นะครับแล้วก็ลบด้วย y จับเท่ากับศูนย์นะครับก็จะ ก็จะได้สมการ ออกมาสองฟังก์ชันนะครับทีนี้วิธีการ Newton-Raphson พอมีสองสมการแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้อง หาจาโคเบียนจำได้ไหมครับจาโคเบียนเดลต้า x เท่ากับลบ f ใช่ไหมโดยที่ ตัว delta x เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า delta x ก็คือ xy ฟังก์ชัน f ก็คือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับแต่ว่าเรายังหา j ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องนิยาม j ออกมาก่อนนะครับโดยที่ j เท่ากับ ตัวเวกเตอร์นะครับ diff เอฟ หนึ่ง เทียบ d theta diff เอฟ หนึ่ง เทียบ d phi ใช่ไหม diff เอฟ สอง เทียบ d theta diff เอฟ สอง เทียบ d phi แบบนี้ นะครับก็จะเป็น สมการจาโคเบียนออกมานะครับจากนั้นเราก็จะ diff สมการข้างบน นะครับก็คือสมการ diff ฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง นะครับเราได้เป็น แอล หนึ่ง cos diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหมครับ ลบ แอล หนึ่ง ลบ แอล หนึ่ง sin theta นะครับลบ แอล สอง diff cos ได้ลบ sin เหมือนกันนะครับของ theta บวก phi นะครับส่วน x เป็นค่าคงที่นะครับ diff แล้วก็จะได้ ได้ศูนย์นะครับ ทีนี้สมการที่สองนะครับ เอฟ หนึ่ง เทียบ phi นะครับ ก็จะได้สมการคล้ายๆกัน เดี๋ยวต้องเลื่อนตรงนี้ละนะครับ ที่มันใช้ที่ไม่พอ เอฟ หนึ่ง ของเราคือ แอล หนึ่ง ลดหน้าให้ผมเล็กลงนะครับ สมการ ที่สองนะครับ diff เทียบ phi เทอมแรก แอล หนึ่ง cos theta ไม่มี phi เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแต่เทอมที่สองก็คือลบ แอล สอง sin theta บวก phi แบบนี้ นะครับ จากนั้นด้านล่างนะครับ เอฟ สอง diff เทียบ theta นะครับ ก็จะได้ diff sin ได้ cos ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น L L หนึ่ง sin theta ก็เป็น แอล หนึ่ง cos theta บวกด้วย แอล สอง cos theta บวก phi นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็น สมการด้านล่างนะครับอพอ diff เทียบ phi นะครับ จะจะเห็นว่า เอฟ สอง เนี่ยไม่มี เทอมแรก แอล หนึ่ง sin theta ไม่มี phi ก็เหลือแต่เทอมที่สองนะครับ ก็คือ แอล สอง cos theta บวกด้วย phi แบบนี้ นะครับ อันนี้คือ สมการของทั้งสองอัน ตรงนี้มีลบนะครับ อย่าทำหายนะครับ เป็นสมการแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ จากจาโคเบียนนะครับ เราก็เอามาแทนค่าในสมการข้างบนก็คือ j delta x เท่ากับลบ f แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะคำนวณหา delta x ได้นะครับ เพราะนั้นผมจะเขียนทั้ง f แล้วก็ delta x ให้ครบนะครับ ซึ่ง f ก็คือเอา เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง มาเรียงต่อกันนะครับ ก็จะเขียนได้เป็น f เท่ากับ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง มาเป็น เวกเตอร์แบบนี้นะครับ ทีนี้ตัว delta x นะครับ เนื่องจากตัวแปรตอนนี้เนี่ยที่เราคำนวณหาจาโคเบียนจะเห็นว่าจาโคเบียนเป็น derivative เทียบตัวแปร theta กับ phi นะครับ เพราะฉะนั้น delta x ก็จะต้องเป็นตัวแปร d theta แล้วก็ d phi นะครับ จากนั้นเวลาที่เราเอาไปคำนวณนะครับ เราก็เราก็จะเอาสมการแก้ หลังจากแก้สมการ ผมเขียนชัดๆนะครับ j delta x อ๋อผมใช้เป็นเดลเป็น delta นะครับ เพราะฉะนั้นตัว d ตรงนี้ผมขอแก้ ขอแก้เป็นเดลต้านะครับเพื่อจะได้เหมือนกันก็จะเป็นก็จะเป็นสมการ j delta x เท่ากับ ลบ f นะครับหลังจากได้มา ก็จะได้ เดลต้าเทตานะครับแล้วก็เดลต้า phi นะครับหลังจากนั้นก็เอาไปอัปเดตเทต้าใหม่ นะครับก็จะได้เทต้าใหม่เท่ากับเทต้าเก่า บวกด้วยเดลต้าเทต้านะครับแล้วก็ phi ใหม่ นะครับก็จะเท่ากับ phi ตัวเดิมนะครับแล้วก็ บวกด้วยเดลต้า phi นะครับก็เราก็ใช้สมการเซตแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปเขียนในโปรแกรม MATLAB